วันนี้เป็น iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ตัวปีประมาณ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ประมาณนี้ครับ เป็นจอ สอง เค นะครับ มาด้วยอาการเปิดไม่ติดนะครับ อาจารย์เขาบอกว่าใช้อยู่ดีๆแล้ว มันก็ดับคามือไปเลยนะครับ อันนี้ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็คือแกะจอออกมาเนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าตรวจเช็คเบื้องต้นเนี่ยก่อนแกะเครื่องก็คือถอดปลั๊กออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แกะจอก็แกะให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับอ่าจอก็จะเป็นอันนี้กระจกพร้อมจอมาเซตเดียวกันเลยนะครับ ถ้าใครแกะไม่ดีจอแตกก็ต้องเปลี่ยนทั้งจอทั้งกระจกไปเลยนะครับ <laughs> ทีนี้บนเมนบอร์ดนะครับ มันจะมีไฟสถานะให้เช็คอยู่ มันจะมีไฟ แอล อี ดี อยู่สี่ดวงตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่า นี่ ถ้าเราเสียบไฟเข้าไปนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ปุ๊บ ไฟดวงแรกมันจะต้องติดเลยนะครับ ในที่นี้ก็คือพอเสียบเข้าไปปุ๊บ ไฟดวงแรกนี่คือเงียบสนิท ไม่มีมาเลย อันนี้ก็ฟันธงได้เลยว่า power supply เสียแน่ๆ เดี๋ยวลองดูสภาพ power อีกที นี่ผมแกะตัว power ออกมาแล้วนะครับ ดูสภาพโดยรวม โอ้ ไม่ต้องสืบครับผม ถึงขั้นฟิวขาดไปแล้วครับ ไหม้ไปแล้วตรงนี้ ฟิวขาดไหม้ไปเลย อันนี้คือ power ชัวร์ๆโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปลอง test ดูอีกทีนะครับ อันนี้ของเก่าลูกค้ายังเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาอยู่เลย ก็เดี๋ยวแนะนำจานเขาว่าเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี เลย หนึ่งเทจะได้ service ทีเดียวนะครับ เพราะว่าแกะจอแล้วก็มันต้องใช้กาวนะครับ ในการแปะกลับเข้าไป เดี๋ยวเสนออาจารย์ให้เปลี่ยน เอส เอส ดี หนึ่งเทไปเลย เดี๋ยวโคลนข้อมูลให้ ไหนๆก็แกะแล้ว โอเค เดี๋ยวผม test ตัว power ก่อน นี่ก็เป็น power supply ตัวใหม่นะครับ ตรงรุ่นแบบนี้ อ่า ของเก่าของเก่า เดี๋ยวผมเทียบให้ดูอันนี้ของเก่านะครับ เหมือนกันไหมครับ โอเค นี่ของใหม่ ปึ๊บ ฝั่งซ้าย อันใหม่นะครับ ฝั่งขวา อันเก่า ก็ตรงรุ่นเลยนะครับ ใส่กลับเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาเทสให้ดูอีกทีว่าไฟดวงแรกมันจะติดไหม โอเค ประกอบ power เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิด test ในที่นี้ผมก็จะลอยตัว สาย SATA นี้ออกก่อนเพื่อไม่ให้กระทบกับข้อมูลนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ โป๊ะเป๊ะ โอเค ไฟมาแล้วครับผม อันนี้ไฟดวงแรกเห็นไหมครับ ติดแล้วนะ เห็นไหมเนี่ย โอเค ใช่ พอกด power on ปุ๊บ ดวงที่สองติด ปึ้ง อ่า ดวงที่สามก็คือการ์ดจอ ดวงที่สี่ก็คือจอ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ เสียงตึ้งมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ ติดมาเรียบร้อยแบบนี้ เดี๋ยวผมลอง test ประกอบจอดูก่อนนะครับ ว่า ทุกอย่างยังใช้งานได้ไหม อ่า อันเนี้ยถ้าไม่ใส่ ตัวจอเห็นไหมครับ พัดลมจะเสียงดังฟูดเลย ถ้าใครมีอาการพัดลมดังๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะเป็นปัญหาที่จอที่เซ็นเซอร์จอด้วยก็ได้ แล้วก็ประกอบจอกลับเข้าไป ผมเสียบ power ก่อน อ่า SATA ก่อน ฟืบ อันนี้ประกอบคร่าวๆก่อนนะครับ ประกอบ test ว่า ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ Turn on สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับผม ก็อาการเปิดไม่ติดก็ส่วนใหญ่ก็เป็นที่ power supply ส่วนใหญ่นะครับ เป็นที่ power supply ตัวนี้แหละ อย่างที่เคยแจ้งไว้นะครับ ถ้าเลิกใช้งานนะครับ เวลาเรา shutdown เสร็จแล้วเนี่ย ให้ชักปลั๊กออกเลยนะครับ หรือกด ปุ่ม off ที่ตัวปลั๊กพ่วง มันจะได้กระแสไฟจะได้ไม่เข้ามาในวงจรของตัว power supply มันจะได้ไม่ต้องทำงานตลอดเวลานะครับ ก็ถ้าใครเสียบปลั๊กคาไว้นะครับ เวลาฝนตกฟ้าร้องเงี้ย ฟ้าลงข้างบ้านปุ้งเรียบร้อยครับ อันนั้นคือพังยาวเลยไปถึงเมนบงเมนบอร์ด เยอะเลยครับผม นี่อาจารย์เขายังไม่ได้อัพ เอส เอส ดี นะครับ ก็ จะบูตนานนิดนึงนะครับ ประมาณ กาแฟหนึ่งแก้วนะครับ ถ้าอัพ เอส เอส ดี ไปแล้วก็ ชงกาแฟไม่ทันเสร็จก็เครื่องก็จะบูตเข้าเรียบร้อย <laughs> หาแบนรองเมาส์เจอแล้วเครื่องยังบูตไม่เสร็จเลยนะครับ ก็หลายคนที่ดูคลิปผมไปแล้วนะครับ ก็ สำหรับ iMac รุ่น Slim อย่างเงี้ยนะครับ ตั้งแต่ปี สิบสอง ถึงปี สองพันสิบเก้า ถ้าเครื่องมันช้าแบบนี้นะครับ ก็เอามาอัปเกรดตัว เอส เอส ดี กับตัว Memory ได้ นี่ก็วันเสาร์เดี๋ยวลูกค้านัดมาผมยังไม่ได้ดูให้เขาเลย เขาจะอัพ ซี พี ยู ด้วยเป็น ไอ เจ็ด เออลืมเลย ก็คือ iMac เนี่ยมันอัพ ซี พี ยู ได้ด้วยนะครับ แต่ต้องซื้อ ซี พี ยู ให้มันตรงรุ่นไม่งั้นบูตไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเหมือนกันอะกับ พี ซี ถ้า driver ไม่ตรงก็ไม่ตรง chipset มันก็เปิดไม่ติด นี่เผาเวลาไปครึ่งนาทีแล้วนะครับ ยัง <laughs> บูตไม่ขึ้นเลย โอเค ปิดจบคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็อ่ะมาพอดี อาการที่ เปิดไม่ติดหน้าดำไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็สันนิษฐานเบื้องต้นก่อนเลยก็คือ power supply ถ้าเป็นตัว iMac ก็ราคาก็ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นพวก Mac Pro ตัว กระป๋องนะครับ เตรียมไว้ประมาณ สองหมื่น ครับ <laughs> เคยเปลี่ยนแล้ว แล้วก็มีเคส Mac Pro ที่เป็นเคสด้วย อันนี้ สองหมื่น กว่า โดยประมาณนะครับ ไม่เข้า เดี๋ยวขอ password จานให้อีกทีหนึ่ง โอเค ก็ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัว power supply ถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ shutdown เครื่องไปแล้วเนี่ย ชักปลั๊กเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเสียบแช่ไว้ก็เหมือนทีวีที่บ้าน โหมด standby อยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี ก็น่าจะ ทำลายอายุให้มันสั้นลงอย่างมากเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวบอก แจ้งอาจารย์ว่าเปลี่ยน เอส ดี ไปด้วยเลยไหม จะได้จบ ประกอบแล้วติดกาวทีเดียวเสียค่า service ทีเดียว โอเค ใครต้องการ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือทักไปที่หน้า Facebook Fanpage ก็ได้นะครับ มี สอง Facebook นะครับผมสำหรับวันนี้อ้อลืมแจ้งไปสำหรับ iOverserve ของเรานะครับ จากที่อยู่ Fortune นะครับ ก็ย้ายมาอยู่ที่นนทบุรีนะครับ อยู่เส้นนครอินทร์แถวแถววงเวียนราชพฤกษ์ก็ถ้าอยาก รู้พิกัดก็ทักเข้ามาใน inbox ได้เลย เดี๋ยวเรา ส่ง location ให้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม มีปัญหาก็ทักมาสอบถามกันได้ ยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ ไม่ถูกนะครับ